ครับวันนี้ก็ <coughs> ตอนเช้านะครับก็จะมาบอกวิธีการตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งนะครับ กิ่งชวนชมเนี่ยนะครับ เมื่อเราตัดแต่งไปสักระยะหนึ่งนะครับ มันจะมีกิ่งเล็กกิ่งน้อยโผล่ขึ้นมานะครับ นะฮะ พอมันโผล่ขึ้นมานะครับ มันเกิดความไม่สวยงามนะครับ เราก็ต้องตัดออกนะครับ ตัดออกเพื่อที่จะเลี้ยงกิ่งที่ต้องการนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตกแต่งไปในตัวเนี่ยนะครับ เพื่อให้เกิดทรงพุ่มด้วยนะครับนะฮะตัดแต่งกิ่งตัดช่วงไหนนะครับ ช่วงที่ดอกหมดต้นโทรมก็ได้นะครับนะหรือต้นที่สมบูรณ์ ถ้าตัดช่วงที่สมบูรณ์เนี่ย ก็จะเหมาะมากนะครับ ต้นที่ช่วงที่ต้นสมบูรณ์ ต้นสมบูรณ์ก็คือ ใบ รากนะครับเขาสมบูรณ์แล้วนะครับเขาเขียวแล้วก็ใบเขียวแล้วก็ อะไรนะใบแก่เต็มที่นะครับ ตัดเลยนะครับ ช่วงนั้นนะครับ แล้วท่านก็จะได้ดอกนะครับ นะเหมือนที่ผมตัดไปต้นหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ นะครับ มันเริ่มจะจ่อดอกแล้วนะครับนะ โอ้ยเนาะ ครับวันนี้ก็จะมาตัดให้ดูนะครับ ว่าเราจะเอาตัวกิ่งไหนออกบ้างนะครับ นะฮะอย่างกิ่งเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับ อย่างกิ่งเนี้ยนะครับ ผมจะเลี้ยงกิ่งนี้ไว้ใช่ไหมครับกิ่งนี้มันสั้นเกินไปนะครับ ผมก็ต้องเอาออกนะครับ จะเห็นไหมเนาะ นี่ นะครับ หวังว่าคงเห็นนะครับ เห็นไหมจากโคนกิ่งขึ้นมานะครับ กิ่งนี้มี2กิ่งแล้วนะครับ กิ่งเนี้ย มันแย่ขวางนะครับ ขวางผมก็ต้องเอาออกนะครับ บางคนไม่กล้าจะออกเนาะ กลัวตัดแล้วมันตายนะครับ แล้วกิ่งแก่ๆดำๆหักๆนี้ก็ต้องออกนะครับนี่เลาะออกนะครับเสร็จปั๊บทำไงอีกหมุนนะครับหมุนหมุนหมุน หมุนมา เริ่มแรกจะเลาะกิ่งที่ไม่ต้องการออกก่อนนะครับ นี่ กิ่งนี้นะครับเล็กๆนี่เห็นไหม นี่นะครับเล็กๆนี้นะครับ กิ่งนี้นะครับ อยู่ข้างล่าง ผมก็เลาะออกครับ ผมจะเลี้ยงกิ่งนี้นะครับ เอาออกนะครับ นี่ แทงขึ้นมาข้างบนเอาออก อันนี้แล้วแต่นะครับ ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับ ตกแต่งกิ่งเนี่ยนะครับ กิ่งนี้อยู่ข้างล่างเนี่ยผมก็เอาออกนะครับ ผมจะเลี้ยงกิ่งนี้นะครับ นะครับ บางครั้งมันมีกิ่งที่ไม่ต้องการนะครับ กิ่งนี้มี2กิ่งนะครับ มี2กิ่งนะครับ นี่เอาเห็นไหมเนาะ เห็นไหม นี่1 2นะครับ นะครับ มี1มี2มี2กิ่งนะครับ ผมจะเลี้ยงกิ่งบนนะครับ ผมจะเอากิ่งล่างออกนะครับ หรือไม่ผมจะเอากิ่งบนออกนะครับ ผมจะเลี้ยงกิ่งล่างนะครับ มันมีได้สองอย่าง ตัดได้2อย่างนะครับ คือ ยังไงอ่ะ แล้วแต่นะครับ ถ้าจะเลี้ยงกิ่งล่างนะครับ กิ่งล่างก็อวบนะครับ ก็ตัดตัวนี้ออกนะครับ นะฮะเพราะว่ากิ่งบนมันไปแย่เกินไป มันชิดตัวนี้เกินไปนะครับ จะแนะนำอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัด เวลาตัดเนี่ยนะครับคิดดีๆก่อนนะครับก่อนที่จะตัดนะครับ นะคิดดีๆก่อนนะครับเพราะว่าตัดแล้วนะครับ พอตัดแล้วมันอีกนานนะครับมันถึงจะงอกขึ้นมาใหม่นะครับนะ ไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่ใช่ว่า คิดยังไม่ดีเลยนะครับตัดชึบตัดชึบตัดชึบนะครับ เดี๋ยวมันจะพลาดไปนะได้นะครับนะเดี๋ยวผมกิ่งนี้ผมไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าอะไรครับถ้าผมตัดกิ่งนี้ออกนะครับมันก็คือกิ่งแก่นะครับกิ่งแก่นี่มันจะแข็งแรงนะครับ แต่กิ่งแก่เนี่ยดันไปยันกิ่งนี้ออกไปยันกิ่งใหญ่นี่นะครับมันจะบดบังความสวยเห็นไหมเวลามองหน้าเนี่ยนะครับเห็นไหม นะครับ แต่ถ้ากิ่งนี้มันจะต่ำอยู่นะครับถ้าเอากิ่งนี้ออกเห็นไหม นะครับ เอา เดี๋ยว มองเอากิ่งเล็กออกก่อนนะครับ ปึ๊บตัดนี่ออกนะครับอันนี้แดงกระดุมซับนะครับนี่กิ่งเล็กๆนี่เลาะออกนะครับ เห็นไหม <coughs> กิ่งเล็กๆนี่เลาะออกอันนี้ผมก็จะเลาะออกนะครับนี่ เพราะอะไรครับถ้าเราไม่เอาออกนะครับ พอเราตัดกิ่งนี้นะครับมันจะไม่แตกตัวนี้ครับมัน จะมาเลี้ยงสารอาหารเนี่ยมันจะมาเลี้ยงกิ่งนี้ด้วยนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวกิ่งนี้ ยังไงอีกเอาหมุนรอบๆก่อน <coughs> สักพักหนึ่งก่อนนะครับ โอ้ย นี่ชึบ โฟกัสเดอร์ นะครับโฟกัสบ้าง นะครับอันนี้กิ่งนี้ผมจะตัดสินใจยังไงดี เอากิ่งล่างออกดีกว่าครับ ตัดสินใจแล้วนะครับ เพราะอะไรครับเพราะตรงนี้มันแก่ นะครับมันเป็นกิ่งเก่านะครับที่นั่งแท่นมานะครับมันแก่ แล้วก็ถ้าตัดกิ่งแก่ออกเนี่ย มันจะไม่แข็งแรงนะครับ แล้วคราวนี้ พอตัดเลาะกิ่งออกที่ไม่ต้องการออกแล้วนะครับ คราวนี้ เดี๋ยวผมจะมา ตัดตรงไหนกัน ตัดทรงพุ่มนะครับอันนี้คือตัดกิ่งที่ไม่ต้องการแล้วนะครับแล้วคราวนี้จะตัดแต่งทรงพุ่ม ต้องมองก่อนนะครับ อย่างนี้นะ <coughs> คราวนี้จะตัดแต่งทรงพุ่มนะครับ คราวนี้ตกแต่งทรงพุ่มที่ผมก็เคยกล่าวไว้นะครับ ว่า เราควรที่จะให้กิ่งเมนเนี่ยมันสูงกว่ากิ่งข้างนะครับ นี่กิ่งเมนนะครับนี่กิ่งเมนนะครับให้มันสูงกว่ากิ่งข้างนะครับเห็นไหมกิ่งข้างอย่างเงี้ย มันยืดมันยาวไปนะครับเราต้องตัดออกนะครับตกแต่งนะครับ ตัดเลยนะครับอันนี้กิ่งเมนนะกิ่งเมนอยู่ระดับนี้นะครับ ผมตัดชึบเลยนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับเริ่มแล้วนะครับ ก็แล้วแต่ ท่านจะเอาสูง นี่นะครับ แดงอุดมทรัพย์ครับ บางครั้งถ้าตัดแล้วปล่อยไว้ยาวเกินนะครับ กิ่งเล็กๆเนี่ยถ้าเราปล่อยไว้ยาวเกินมันก็ไม่แตกนะครับ ไม่หมายถึงว่าไม่แตกหลายตานะครับแต่ถ้าเรา <coughs> ตัดสั้นๆนะครับมันจะทำให้แตกยอดหลายยอดนะครับแต่ถ้าเราปล่อยไว้ยาวเงี้ยมันอาจจะแตกมายอดเดียวชี้โดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เนาะ แล้วคราวนี้พอตัดรอบๆแล้วตรงกลางตัดไหมตัดสิครับ นะ อย่างนี้ก็ต้องตัดออกนะครับนี่ ตัดครับ มันยังสูงเห็นไหมพอตัดแล้วมันยังสูงอยู่เลยครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเลื่อนกล้องหน่อยฟืบ นะครับ พอผมตัดแล้วมันก็ยังไอ้ข้างๆนี่ก็ยังสูงอยู่ใช่ไหมครับแต่ผมต้องตัดอีก เห็นไหม ยอดนี้ก็ยังสูงอยู่นะครับ ตัดอีกเลยครับ ครับ นี่ ให้มันเหลื่อมๆกันสักนิดนึง อนาคต นี่นะครับเห็นไหม นี่ ประมาณนี้นะครับ คือการตัดเนี่ยนะครับก็แล้วแต่นะครับสามเหลี่ยมดอกเห็ดนะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับก็ให้มันเป็นทรงแบบนี้ให้ได้นะครับเห็นไหม มองไปปั๊บ นะครับ นี่ นะครับ นี่ อันนี้แดงอุดมทรัพย์นะครับเดี๋ยวตัดเสร็จปั๊บ แล้วคราวนี้พอมันออกดอกมาเนี่ยโอ้โหแดงเต็มต้นเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ นะฮะอันนี้ก็ตัดไว้หลายต้นนะครับ อ่ะตัดอีกสักหน่อยนึง ตัดให้ขาดเลยซับซับซับ นะครับ ตัดไปตัดมาเดี๋ยวก็ โอเคฝั่งนี้ก็ยังมองอยู่เป็นพุ่มอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับตัดได้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ อ้าวก็เป็นอันว่าจบคลิปนะครับคลิปนี้ก็อาจจะใช้เวลา8นาที9นาทีนะครับ ก็เคล็ดลับดีๆนะครับจากช่อง Bakh Thong channel นะครับก็นำมาบอกกันนะครับเห็นไหมเล็กๆผมตัดออกหมดนะครับ แล้วคราวนี้มันจะแตกมันก็จะแตกนี่แหละครับนะฮะ ถ้ามีกิ่งเล็กๆที่แตกออกมาด้านข้างเราต้องตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งนะครับกิ่งเล็กๆที่แตกแขนงออกมาจากด้านข้างเนี่ยเราต้องตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งให้หมดนะครับ เราจะปล่อยเฉพาะนี่ไว้นะครับ นะ โอเคในต้นไหนเนาะที่ผมตัดไว้แล้วมัน เริ่มจะออกดอกเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ พาไปดูก่อน อยู่ใส่วะโอ้นี่ต้นนี้นะครับ เห็นไหม ถ้าใครจำคลิปเก่าๆได้นะครับ นี่ นะครับ ที่ผมเอาต้นนี้มาตัด ที่ผมว่าผมขายไม่ได้เนี่ยผมตัดเสร็จปั๊บใช่ไหม เรามาเริ่มจ่อดอกแล้วครับ เห็นไหมไอ้แผลที่เนี่ยเห็นไหม แผลที่มันบอกผมบอกว่ามีแผลนิดหน่อยเนี่ยสงสัยตรงนี้แหละเขาไม่เอานะครับ แล้วคราวนี้มาดูรูรากมันกินนะครับ สมบูรณ์นะครับ ไม้มันสมบูรณ์นะครับ มันกินแล้วมันก็แห้งไปแล้วนะครับ นี่ตัดเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ นี่ ปูนนะครับ ปูนแดงนะครับ เอามาทาหน่อยนะครับ ชื่อ ทาหน่อยทาหน่อย ชึบ ปูนแดงเนี่ยป้องกันนะครับ ป้องกันเชื้อรานะครับ ป้องกันโรคเน่านะครับ ป้องกันไม่ให้กิ่งเขา เหี่ยวแห้งเสียความชื้นไปตรงปลายด้วยนะครับ ได้หลายอย่างนะครับ ปูนแดง แต่ฆ่าเชื้อราไหม ที่จริงผมเคย อ่านเจอนะครับ ปูนแดงเนี่ยมันไม่ได้ฆ่าเชื้อรานะฮะ ใช่ไหม หรือมันได้ยังไง ผมว่ามันปูนแดงเนี่ยมันเป็นมีฤทธิ์เป็นด่างทำให้เชื้อราไม่ชอบนะครับ เชื้อราก็จะไม่มาเกาะนะครับ เนาะมันก็เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ ถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ <laughs> ก็ที่เคยศึกษามานะครับ มันมีฤทธิ์เป็นอะไรนะเป็นปูนแดงเนี่ยมีฤทธิ์เป็นด่าง นะครับ ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คือบางครั้งก็ อาจจะแบบ อาจจะหลงๆลืมๆบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆนะมันมีฤทธิ์เป็นด่างนี่แหละครับเนาะ แล้วทำให้เชื้อราไม่ชอบนะครับ เชื้อรามันไม่ชอบอยู่กับด่าง นะครับ ถ้า เหมือนขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่แกบอย่างเงี้ยนะครับ มีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ เชื้อรามันก็ชอบนะครับ ก็ทำให้เกิดโรคเน่าเยอะนะครับ ใครที่มีขี้ไก่แกบนะต้องหมักก่อนนะครับ ถ้าไม่หมักนี่ ระวังชวนชมท่านจะเน่านะครับ โอเคครับผมจากช่อง Bakh Thong channel จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ